สวัสดีครับ สวัสดีชาวประมงทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาแนะนำออฟนะครับที่เหมาะกับเบ็ดอย่างเจ้าตัว Trident นะครับหรือเบ็ดตีศูนย์ที่ทุกคนชอบใช้กันนะครับผมนะก็น้องๆใน stream ผมเนี่ยหลากหลายคนเนี่ยก็จะถามค่อนข้างเยอะนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเบ็ด Trident เนี่ยมันควรเหมาะกับ buff อะไรครับพี่ชายเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนนะครับว่าเจ้าตัวเบ็ด Trident เนี่ยมันเหมาะกับ buff อะไรนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าเบ็ด Trident คือเบ็ดอะไรนะครับเดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับนี่นะสำหรับเบ็ด Trident คือเบ็ดอันนี้นะครับเป็นเบ็ดตีศูนย์โพไซดอนนะครับเราจะต้องดำน้ำไปเปิดประตูเพื่อซื้อเจ้าตัวเบ็ดนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเบ็ดนี้เนี่ยสามารถมาขอให้ผมเปิดประตูได้ใน live stream ของผมนะครับทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับผมเบ็ดนี้ประมาณนี้นะครับผมนะจะเป็นตีศูนย์ประมาณนี้นั่นเองเวลาตกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านะครับนี่คือเบ็ด Trident นั่นเองนะ ก็อ่าเนี่ยมาดูความสามารถของเจ้า Trident ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าเบ็ด Trident กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรนะครับผมนะเจ้าตัวเบ็ด Trident เนี่ยมันจะมีความสามารถในการตีปลานะครับแล้วก็ทำให้ปลาเนี่ยเป็นสถานะสีเขียวนะครับซึ่งจะเพิ่มราคาปลาให้มันแพงขึ้นนั่นเองครับผมเนาะอ่ามาดูกันนะครับผมความสามารถตีปลาก็คือแบบนี้ครับเวลาเราตกปลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟันเห็นไหมมันจะฟันชิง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 นะครับผมนะก็คือมันจะ stun ปลานะครับให้มันหยุดนิ่งประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิหรือเท่าไหร่นี่นะครับผมก็ไม่ไม่ชัวร์นะครับผมเนาะก็คือมันจะทำให้ปลานั้นหยุดนิ่งนะเป็นการตีปลานั่นเองพอตีปลาเสร็จปุ๊บเนี่ยหลอดขาวๆก็จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ buff Trident นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของเจ้า Trident นะครับผมเวลาเราตกปลาปุ๊บเนี่ยปลาจะเป็นตัวเขียวๆแบบนี้นะคนดูนะนี่นะครับเป็นสีเขียวๆนะเวลาปลาเป็นสีเขียวๆเนี่ยปลาก็จะแพงขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของ Trident นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโกงนะคนดูนะนะครับอยากให้ดูนะว่ามีอีกไหมนี่นี่นี่เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคนดูนะนี่นะครับก็มีหลากหลายนะคนดูอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ออโรรานะครับผม อันนี้อันนี้อ่า buff สีเขียวๆนะที่ผมบอกนั่นเองอย่างเจ้า Nessie ที่ผมไปตกมาตัวนี้นะครับก็ติด buff อันนี้นะก็ทำให้ Nessie เนี่ยเป็นสีเขียวๆนะครับก็จะทำให้ขายปลาได้แพงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Trident นะคนดูแล้วเจ้า Trident เนี่ยมันเหมาะกับ buff อะไรก็เดี๋ยวมีคำตอบให้กับทุกคนนะครับนะว่า Trident เนี่ยเราควรใช้ buff อะไรโหดแล้วก็ตกปลาได้ราคาดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการขายสินค้าในเกม Fisch นะครับผมมีสินค้าในเกม Fisch ให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ใกล้เบ็ดนะครับหรือ ไอ ดี ใกล้เงินร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสินค้าต่างๆในเกม Fisch เนี่ยก็สามารถไปเลือกรับชมกันได้นะครับผมและนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการขายหลากหลาย map ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น map Toilet Tower Defense ร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรในเกม Anime Vanguard ร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการเติม Robux แท้นะครับสะดวกปลอดภัยส่งไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับคนดูก็สลับ buff แรกที่ผมจะแนะนำไฮเดนเนี่ย มันชื่อว่า Hasty นั่นเองนะครับผมนะก็เป็น buff หัวร้อนนะครับโกรธแบบตึงๆนั่นเองนะครับผมนะ Hasty มีความสามารถอะไรเดี๋ยวมาดูกันนั่นเองนะครับผม Hasty เนี่ยมันจะทำให้ปลานะกินเหยื่อเร็วขึ้นนั่นเองนะคนดูนะนะครับกินเหยื่อเร็วขึ้นก็คืออันนี้นะคนดู เวลาเราตกปลาใช่ไหมคนดูเราจะต้องกดเขย่าอันนี้นะครับถ้าใช้ buff นี้เนี่ยมันจะทำให้ปลาน่ะไม่ต้องกดเขย่าเลยนะปลาจะกินเบ็ดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม นะครับแล้วมันก็ใช้คู่กับเหยื่อได้ด้วยนะเหยื่อก็จะมีอ่าเปอร์เซ็นต์ทำให้ปลาไม่ต้องกินเบ็ดเร็วขึ้นนะครับผมเจอคนคนหนึ่งน่ะ มันใช้คู่กันนะคนดูก็คือตกไปปุ๊บ ปลากินเบ็ดเลยคนดูเผลอๆกดทีเดียวปั๊บปลากินเบ็ดเลยโคตรดีนะครับคือใช้คู่กับ Trident โคตรดีเลยนะครับผมนะเป็น buff ที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วใน Trident นะครับอันที่หนึ่งนะคนดูก็คือถ้าใครได้ไปเนี่ยใช้ buff นี้เลยครับคุ้มมากนะครับผมเนาะแล้วยิ่ง Trident เนี่ยมันเอื้อกับการตกปลาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันมี skill ตีปลาที่ผมแนะนำคุณผู้ชมไปนั่นเองนะทำให้เรานั้นตกปลาง่ายขึ้นแล้วมันก็มี skill ทำให้ปลานั้นขายแพงขึ้นอีกต่างหากนะครับเราได้ปลาเร็วขึ้นได้ปลาเอามาขายเร็วขึ้นเราได้เวลเราได้เงินโคตรคุ้มนะครับสำหรับ buff นี้นั่นเองนะครับใครได้ buff นี้เนี่ยก็ไม่ต้องรีทิ้งนะบอกเลยว่าเป็น buff ที่ดีที่สุดสำหรับ Trident แล้วนะผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเนาะ นะครับไอ้ที่มันคุ้มเนี่ยเพราะว่าไอ้ Trident เนี่ยมันมีความสามารถช่วยทำให้ตกปลาง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ขายแพงขึ้นด้วยนะแล้วก็จะได้เจอปลาแบบรัวๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็ผมจะแนะนำเป็น buff นี้นั่นเองนะคุณดูนะนะครับตกปลาดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ปลากินเหยื่อเร็วขึ้นนั่นเองนะผมจะแนะนำ buff นี้เป็น buff แรกเลยนะครับที่ควรที่จะหานั่นเองนะถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไป buff ถัดไปกันเลยนะครับผม โอเคครับคนดูต่อไปเป็น buff ถัดไปที่ผมจะแนะนำนะมันชื่อว่า Resilient นะครับหรือง่ายๆก็คือทำให้เรานั้นตกปลาดีขึ้นนั่นเองนะครับแบบภาษาง่ายๆเลยนะคนดูนะก็คือไอ้เจ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันตกปลาดีอยู่แล้วนะคนดูนะครับเห็นปะ ก็คือเวลาเราตกปลาได้มาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ปลานั้นคุมง่ายขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ก็ยังสู้ buff แรกที่ผมแนะนำไปไม่ได้นะ buff แรกเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับผมเนาะและอีกอย่างหนึ่งความสามารถของ Trident เนี่ยคือมันมีโชคเยอะมากนะคนดูดูดิโชคอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับความเร็วล่ออยู่ที่ยี่สิบนะครับคือเป็นเป็นเบ็ดที่ดีมากๆนะครับซึ่งคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนิยมใช้เบ็ดนี้พอสมควรนะยิ่งเหมาะกับ buff ที่สองนี่ยิ่งทำให้ตกปลาง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังสู้ buff แรกไม่ได้นะผมก็ยังเชียร์ buff แรกอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่หา buff แรกไม่เจอเนี่ยก็ buff นี้เลยนะครับเนาะก็ดีเหมือนกันนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไป buff ที่สามกันเลยนะครับว่าเราควรใช้ buff อะไรกันดีเนาะ โอเคครับคนดูสลับ buff ที่สามที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันชื่อว่า Control นะครับผมนะแน่นอนนะครับเป็น buff ที่ผมก็ใช้อยู่นะคนดู Control นะก็คือมันจะทำให้หลอดขาวเวลาเราตกปลาเนี่ยใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะนะครับผมก็ใช้อยู่เหมือนกันเนาะสำหรับ Control นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมหา buff แรกไม่ได้ไงผมก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมก็ยังแนะนำเป็น buff แรกอยู่นะคนดูเพราะว่า buff แรกเนี่ยมันได้อะไรเยอะจริงๆนะได้เวลเร็วได้ปลาเร็วได้ปลามาขายเร็วนะครับตกเร็วอีกต่างหากคือมันค่อนข้างที่จะครบครันนะสำหรับ buff แรกนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เอา buff นี้ก็ได้ Control นั่นเองทำให้เราตกปลาง่ายขึ้นนั่นเองนะแต่ก็สู้ buff สองไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเนี่ยหลอดขาวตรงนี้จะใหญ่ขึ้นนะคนดูนะครับแล้วก็ตกปลาได้แบบง่ายง่ายขึ้นนั่นเอง อ่าเห็นไหมก็จะมี skill ฟันอยู่แล้ว นะครับที่มันดีเนี่ยมันมี skill ฟันด้วยนั่นเองนะสลับ Trident นะครับผมนะ ก็ buff Control ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ทำให้หลอดขาวนั้นยาวขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ใจผมก็เชียร์ buff แรกอยู่ดีนะครับมันยังดีอยู่นะสลับ buff แรกเนี่ยผมก็ยังเชียร์ buff แรกซะส่วนใหญ่นะคนดูนะแต่สลับใครที่หา buff ไม่เจอเลยสัก buff เลยพี่ไอ้สามอันเนี้ยผมหาไม่ได้เลยนะครับก็ buff อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่โชคนะคนดูถ้าเป็นโชคเนี่ยไม่คุ้มอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเบ็ดนี้เนี่ยมันโชคเยอะอยู่แล้วนะโชคอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันช่วยโชคได้เยอะอยู่แล้วนะคนดูไม่จำเป็นต้องใช้โชคเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะครับเอาไปเพิ่มน้ำหนักหรือเอาไปเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่โชคนั่นเองนะครับผมนะแนะนำได้หมดที่ไม่ใช่โชคนั่นเองนะถ้าไม่มีสาม buff นี้เนี่ยผมแนะนำเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โชคนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับแนวทางการแนะนำ buff ของ Trident นั่นเองเนี่ยครับผมนะสรุปง่ายๆเลยนะครับคือ buff แรกเนี่ยเป็น buff ที่ดีที่สุดนะครับหรือ Hasty นั่นเองนะครับทำให้เรานั้นตกปลาเร็วนะครับได้ปลาดีนะครับเอาปลาไปขายเร็วแล้วก็เวลเร็วอีกต่างหากนะครับบอกเลยว่าเป็น buff ที่ครบเครื่องมากจริงๆนะแต่ก็ต้องตกปลาเก่งนิดนึงนะคนดูเพื่อมันอาจจะหลุดมือเราไปได้นั่นเองนะครับผมนะแนะนำ buff แรกประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นไอในส่วนของ Control แล้วก็ Resilience นั่นเองนะครับถ้าไม่มีสาม buff นี้ก็ไป buff อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ในส่วนของ lucky นะครับหรือเพิ่มโชคนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด sub ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งนะคนดูนะนะครับสำหรับการแนะนำ buff ของ Trident นั่นเองนะครับผมเนาะยังไงก็ buff แดงเนี่ยดีสุดแล้วไปหากันละกันนะทำให้เรานั้นฟาร์มง่ายนะครับผมนะบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย